สวัสดีทุกท่านนะครับเด้อนะครับวันนี้มาพบกับครูเที่ยงนะครับในวันอาทิตย์นะครับวันอาทิตย์ที่สามนะครับสามมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับผม อ่าวันนี้มารีวิวคีย์บอร์ดนะครับเอาเอาสองเครื่องก่อนนะครับเราเป็นคีย์บอร์ดราคา สองพันเก้าร้อย นะครับทั้งสองเครื่อง นะครับตัวนี้เป็นอ่า Casio แอล เค หนึ่งแปดศูนย์นะครับ Casio หนึ่งแปดศูนย์ ตัวนี้จะไปส่งที่ คุณช่างน้อยนะครับอยู่ที่อ่าเขตบางคอแหลมกทมนะครับ อันนี้คือส่งไปให้ช่างน้อยเพิ่นนะครับ สองพันเก้าร้อย บาท นะครับผมตัวนี้เสียบไม้นี่ครับไม้ที่ใส่อยู่นี่คือไม้ที่ต่อจากคีย์บอร์ดเครื่องนี้เลยนะครับ ครูเที่ยงแปะเป็นภาษาไทยให้ นะครับเรียบร้อยเนาะสำหรับอันนี้คือใส่แบบง่ายๆนะครับอันนี้สวิตช์นะครับสวิตช์ปิดเปิดตรงนี้ volume นะครับปรับเสียงดังเบา นะครับตอนนี้คือเปิดไปประมาณครึ่งหนึ่งนะครับอันนี้ volume ไมค์นะครับเสียบไมค์ได้ นะครับผมเสียบไมค์ได้นะครับอันนี้จะเป็นช่องควบคุมกลอง อ่านะครับโซโล่กลอง อ่าตัวนี้ลงจังหวะอ่า บ่ได้นะครับเป็นจังหวะที่อยู่ในเครื่องนะครับอันที่เรียนไปเมื่อกี้เป็นจังหวะช้าๆนะครับเจ็ดสามนะครับ จังหวะสิอยู่แถวล่างนะครับ แล้วก็เสียงสิอยู่แถวเทิงนะครับเวลาเขาเปลี่ยนจังหวะก็กดตัวนี้นะครับเปลี่ยนเสียงกดตัวนี้จังหวะที่ครูเที่ยงใส่นี่เป็นจังหวะที่เจ็ดสิบสามนะครับนี่กดเวลาเขากดปุ๊บเขาก็กดเลขเจ็ดสามเลย นะครับนี่ความเร็วปรับช้าเร็วตรงนี้นะครับนี่ช้าเร็วปรับตรงนี้ นะครับหรือว่าเปลี่ยนจังหวะเป็นเจ็ดสิบสองเขาก็ลบลงมาก็ได้ อ่าเขาก็ลดลงครับ ส่วนตัวนี้เป็นเพลงซ่าเขาก็ลดลง นะครับอ่าจากเจ็ดสิบ นะครับเสียงเขากับปรับตรงนี้นะครับเสียงก็จะอยู่ประมาณจาก อ่า อ่าประมาณศูนย์ ศูนย์ สอง สาม ศูนย์ ศูนย์ สอง สามเป็นต้นไปก็จะเป็นออร์แกนนะครับ โซโล่กลองเปลี่ยนเสียง อันนี้จังหวะที่อ่าเสียงที่ยี่สิบห้านะครับ อ่าออกไปจังหวะที่ อันนี้เสียงยี่สิบหกครับ ไป เสียงยี่สิบเจ็ด โซโล่กลอง นะครับอันนี้เสียงออร์แกนนะครับ อันนี้เสียงยี่สิบเก้านะครับผม ไปสามสิบ เสียงถือว่าหลายพอสมควร นะครับเสียงหลายพอสม เอาไว้ฝึกเรียนนะครับ อันนี้เอาอ่าแอคคอร์เดียนนะครับ นะครับอันนี้ก็จะไปเรื่อยๆก็จะเป็นกีตาร์ครับ อ่า อันนี้เป็นกีตาร์นะครับ ประมาณสี่สิบนะครับจะเป็นแอคอ่าจะเป็นกีตาร์นะครับเขาจะไปเรื่อย อ่าอันนี้เป็นสตริง นะครับไปเลยครับ อ่าเป็นจะเป็นเครื่องเป่าครับประมาณเจ็ดสิบสี่ครับ อันนี้เป็นเสียงเครื่องเป็ดอ่าทำเป็ดเสียงบาส เสียงแซกโซโฟนจะเริ่มประมาณร้อยแปดอ่าประมาณแปดสิบ แปดสิบห้าขึ้นไปนะครับ อันนี้คือเสียงแซกโซโฟนนะครับ อ่าถ้าที่ใส่ ถ้าที่เปลี่ยนถ้าที่ใส่จังหวะที่เฮาเล่นอ่าจังหวะ หมอลำนะครับครูเที่ยงแนะนำเป็น อ่าใส่จังหวะที่เจ็ดสิบเอ็ดก็ได้ครับ แล้วก็เปลี่ยนเสียงเป็น ออร์แกนนะครับ อันนี้ใส่จังหวะที่เจ็ดสิบเอ็ดนะครับ นะครับผมอ่าคร่าวๆนะครับผมตัวนี้ส่งไปกรุงเทพนะครับ ช่างน้อยนะครับผม อ่ะโอเคมาเบิ่งเครื่องที่สองครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนสายสัญญาณนะครับเนาะ ทดสอบ อ่ะ โอเคนะครับผม อันนี้เป็นเครื่องที่สองนะครับ รีวิวต่อกันเลยนะครับเด้อ นะ เป็นคีย์บอร์ดในสเปคที่ใกล้เคียงกันนะครับ สำหรับตัวนี้คือ Casio อ่า ซี ที เค หกสองห้า นะครับ หกสองห้า แอล นะครับ อ่า นะครับ อ่า ฟังเสียงนะครับเนาะ เดี๋ยวนะครับ ปรับเสียงให้มันซ้ำๆกัน อ่า เปิดเครื่องมาจะเป็นเสียงเปียโนก่อนครับ อันดับแรกครับ อ่า ลืมบอกนะครับ ตัวนี้สิคือกันตรงนี้ มันสิเป็นบักเนาะ เราเปิดปุ๊บนะครับ อันถ้าเอาไว้ข้างล่างสุดนี่มันจะดังทั้งหมดนะครับ นะครับ อันนี้จะส่งไปที่คุณครูนะครับ คุณครู อ่า เพิ่นชื่อว่าคุณครูจักริดนะครับ อยู่ที่โรงเรียนบัวใหญ่วิทยานะครับ อยู่ที่โคราชนะครับ คุณครูจักริดนะครับ อ่า ถ้าเราอยากให้มีคอร์ด เราเลื่อนขึ้นไปอันที่สามครับ ปึ๊บ นี่ อันที่สามนะครับ เราจะมีคอร์ด อันนี้จังหวะกลองนะครับ อันนี้ปรับจังหวะตรงนี้ครับ จังหวะก็ใส่จังหวะคล้ายๆกันนะครับ อยู่ใกล้ๆกัน อ่า ถ้าคุณอยากสิเอาเป็นช้าๆเนาะ เจ็ดสิบเจ็ดนะครับ เปลี่ยนเสียงตัวนี้ อ่า ช้าๆอ่า มีคอร์ดครับ เปลี่ยนเสียง เราจะเอาเสียงใดล่ะ อ่า หรือว่าจะเป็นออร์แกนที่อยู่ตั้งแต่ อ่า สิบหกไปต้นไปนะครับ ตัวนี้เสียบไมค์ได้นะครับนี่ ไมค์ตัวนี้คือเสียบอยู่คีย์บอร์ดตัวนี้นะครับตัวนี้ นี่ครับ เสียบ เสียบอยู่ข้างหลังนะครับ ตอนนี้ไมค์เสียบอยู่ด้านหลังของคีย์บอร์ด แต่ว่า volume นะครับจะอยู่ข้างหลังนะครับ เสียบคือตัวนั้นนะครับ ว่าตัวนั้นจะ volume จะอยู่ข้างบน แต่ว่าตัวนี้ volume จะอยู่ข้างหลังนะครับ เสียบไมค์ได้นะครับ ราคาเดียวกันนะครับ อาจจะมีเอฟเฟกต์ครับ นะเสียงกะเลือกตัวนี้ครับ ปุ๊บแล้วก็บวกลบนะครับ อ่าครับ เสียง เครื่องเป่านะครับ อ่า เอฟเฟกต์หลายๆมันก็ มันก็สิอันนี้ไปเนาะ เฮาก็ธรรมดา อ่าจังหวะหรือจะเปลี่ยนเป็นโบเลโรก็ได้ครับซาซา อ่าเจ็ดสิบเก้านะครับปรับความเร็วอยู่นี่ครับ นี่ครับปุ่มนี้ปรับความเร็ว อ่าเขาจะเปลี่ยนเสียงเอาเป็นกลุ่มเสียงแซกเขาก็เลื่อนมาครับ นะครับผมอ่าสองตัวนี้ก็ สังเกตเอาครับราคาสำคัญแต่ว่าก็สิมีข้อดีข้อนี้ต่างกันนะครับเนาะจุดดี ก็จะมีจุดเด่นตัวนี้จุดอ่าก็จะมีหน้าจอเป็นภาษาอังกฤษ แต่ว่าบ่มีไฟตัวนั้นมีไฟแต่ว่าเป็นหน้าเป็นหน้าจออีกภาษาญี่ปุ่นนะครับผมนะเพราะว่าอันนี้เป็นรุ่นฝึกหัดนะครับเด้อเป็นรุ่นฝึกหัดนะครับสำหรับคนที่บ่ซีเรียสอ่ารุ่นคนที่มีงบจำกัด แต่ว่าอยากได้ คีย์บอร์ดไปฝึกเล่นนะครับผมตัวนี้ฝึกเล่นได้สบายนะครับมีไฟด้วยนะครับผมเสียงดีเสียบไมค์เสียบเสียบไมค์ได้พร้อมนะครับผมอ่ะโอเคครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อมาครับเด้อศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เจ็ด สี่ เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ห้านะครับศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เจ็ด สี่ เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ห้าครับผมเครื่อง งบหน่อยงบหลายโทรมาคุยกันครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ